เฮ้ยมึงดูไอ้พวกผู้ชายที่เดินออกจากบาร์เกย์นั่นสิวะทุเรศลูกตาชะมัดเลยวะถ้าเป็นลูกหลานของฉันแล้วก็จะตบให้กลิ้งเลยคอยดู นั่นสิครับแค่เห็นก็ขนลุกหมดแล้วครับ
พลโทมนูนนายทหารผู้มากบารมีในกองทัพนั่งคุยกับลูกน้องคนสนิทอย่างออกรถขณะรถกำลังเคลื่อนผ่านสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านสีลม ทว่าพลันนั้นเขากลับต้องเบิกตาค้างเมื่อมองไปเห็นชายหนุ่มคู่หนึ่งที่กำลังเดินคอเคลียร์กันออกมาจากบาร์แห่งนั้น
เฮ้ยไอเอก
พลโทมนูนตัวชาว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาจนต้องยกมือขยี้ตาดูซ้ำเป็นหนสองแต่ภาพที่เห็นก็ยังไม่เปลี่ยน ชายหนุ่มที่เห็นนั้นก็คือนายเอกลูกชายเพียงคนเดียวที่เขาหมายมั่นปั้นมือจะให้สานต่อธุรกิจสีเทามากมายของเขานั่นเอง นี่ถ้าเพื่อนฝูงรู้เข้าเขาคงไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนเขาคิดว่าต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว
ไอเอกต่อจากนี้มึงต้องเลิกเที่ยวได้แล้วนะแล้วก็หันมาดูแลบริษัทอย่างจริงจังสักทีหนึ่ง โธ่พ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ยฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เอกรีบออกตัวเพราะถ้าขืนเขายอมรับตรงๆว่าเขายักยอกเงินบริษัทที่พ่อให้ดูแลไปเปย์ผู้ชายมีหวังโดนพ่อตบต่อหน้าแม่แน่ๆเพราะพ่อเกลียดพวกชายรักชายยิ่งกว่าอะไรดี
มึงอย่ามาทำไก่เลยพ่อรู้นะงั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ2 เดือนนี้พ่อจะให้เองไปบวชเป็นพระสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่ดีไหม
พลโทมนูนหวังอยู่ลึกๆว่าผ้าเหลืองอาจจะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมลูกชายได้บ้างไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะการต้องไปอยู่วัดป่าที่ห่างไกลและเคร่งครัดในพระธรรมวินัย
แล้วถ้าฉันไม่บวชล่ะ ถ้าเองไม่บวชหรือว่าบวชแล้วอยู่ไม่ครบ2 เดือนพ่อจะยึดเงินทั้งหมดในส่วนที่เองจะได้รวมทั้งไม่ให้ดูแลบริษัทต่อด้วย
นั่นเลยทำให้ชายหนุ่มต้องก้มหน้ายอมรับชะตากรรม
แล้วจะให้บวชที่ไหนล่ะพ่อวัดในกรุงเทพหรือเปล่า ไม่ใช่วัดในกรุงเทพหรอกนะแต่เป็นวัดในป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครชื่อว่าวัดป่าห้วยเวียงไพร
หลังจากค้นหาข้อมูลของวัดแห่งนี้ก็ทำให้เอกทราบว่านอกจากวัดจะอยู่ในป่าเขาห่างไกลความเจริญแล้ววัดนี้ยังมีตำนานของหลวงพี่ไร้หน้าอันน่ากลัวรวมอยู่ด้วย ที่ว่ากันว่าที่ป่าท้ายวัดจะมีหลวงพี่ไร้หน้าเดินวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนั้นเพื่อหาตัวตายตัวแทน ถ้าใครหลงเข้าไปเจอแล้วถูกจับได้คนคนนั้นก็ต้องกลายเป็นผีไร้หน้าติดอยู่ในป่าแห่งนั้นแทน
พ่อนี่บ้าชะมัดที่จะให้เราไปอยู่ในวัดป่าน่ากลัวแบบนั้น
เมื่อทำการอุปสมบทให้ลูกชายเรียบร้อยที่วัดใกล้บ้านพลโทมนูนกับภรรยาก็ขับรถพาพระลูกชายไปส่งถึงวัดตามที่เคยติดต่อไว้ก่อนหน้านี้กับหลวงตาทองท่านเจ้าอาวาส
หลวงตาครับผมฝากอบรมสั่งสอนพระด้วยนะขอรับ
พระชลาตอบรับด้วยความยินดีก่อนหันไปทางพระใหม่และส่งยิ้มให้ด้วยความเมตตา
ถึงวัดจะอยู่กลางป่าเขาดูน่ากลัวแต่ถ้าปฏิบัติดีอยู่ในศีลธรรมก็ไม่มีเรื่องอันใดต้องกังวล ครับ
เมื่อพ่อแม่กลับไปแล้วพระเอกก็ถูกพระลูกวัดองค์หนึ่งพาไปยังกุฏิไม้หลังเล็กที่บริเวณดงไม้ทึบทะมึนท้ายวัดบริเวณนี้ยังมีกุฏิอีกหลายหลังซ่อนตัวอยู่ในดงไม้แต่เขาก็ยังมองไม่เห็นพระรูปอื่นในบริเวณนี้เลย เมื่อหลวงพี่ที่มาส่งเดินกลับกุฏิไปแล้วนั่นทำให้เขารู้สึกกลัวอยู่ไม่น้อยถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนกลัวผีก็เถอะ
อีกตั้ง2 เดือนเน็ตก็ไม่มีเซ็งตายเลยแบบเนี้ย
ถึงแม้เวลาทำวัดเย็นเอกหนุ่มเจ้าสำอางก็ครองจีวรเดินออกจากกุฏิไปตามทางเล็กๆเพื่อจะตรงไปยังโบสถ์เขามองเห็นพระหลายรูปเดินนำหน้าอยู่ห่างๆแต่นับแล้วก็ไม่ถึง5 รูปซึ่งตรงกันข้ามกับพื้นที่อันกว้างใหญ่ของวัด แต่ขณะที่เขากำลังรีบสาวเท้าเพื่อตามไปให้ทันพระรูปอื่นๆจู่ๆก็มีพระรูปหนึ่งวิ่งพรวดออกมาจากทางแยกของกุฏิหลังหนึ่งชนเขาจนเกือบล้ม
เฮ้ยระวังหน่อยสิท่าน ขอโทษครับขอโทษนะครับ
ทว่าคำเอ่ยขอโทษนั้นกลับคุ้นหูเขาเสียเหลือเกินจนเขาต้องรีบหันไปมองหน้า
เอ้าเมธี มาอยู่นี่ได้ไงอะ
เอกถึงกับชะงักค้างทำอะไรไม่ถูกเพราะพระที่ยืนอยู่ตรงหน้าและครองจีวรไม่ค่อยจะเรียบร้อยนั้นก็คือเมธีอดีตหนุ่มคนรักที่เคยคบหากันกับเขามาก่อนนั่นเอง ก่อนที่เมธีจะห่างหายไปนานร่วมปีแล้วขณะเมธีเองก็มีอาการทั้งตกใจและดีใจในคราวเดียวกัน
ผมดีใจมากเลยเอกเฮ้ยต้องพระเอก
ภาพอันหวานชื่นเมื่อในอดีตที่ย้อยไหลเข้ามาในห้วงคิดโดยเฉพาะบทรักอันเล่าร้อนที่เมธีได้มอบให้ณโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงในคืนวันเทศกาลสงกรานต์ นึกแล้วก็ทำให้ใบหน้าของเอกรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวทั้งสองสบตากันยังอ่านความรู้สึกภายในของกันและกันออก แต่ภายใต้ผ้าเหลืองที่ครองอยู่ทำให้ทั้งสองต้องสำรวมกิริยาอย่างที่สุดเพื่อไม่ให้ผิดพระวินัยทว่าสิ่งที่ห้ามยากที่สุดก็เห็นจะเป็นการหักห้ามใจ วันเวลาผ่านไปเพียงไม่นานพระทั้งสองก็ไม่อาจทานทนต่อไฟราคะที่ท่วมท้นอยู่ในอกได้แต่ไอ้ครั้นจะแอบย่องกันไปนอนด้วยกันในกุฏิก็เกรงจะถูกพระด้วยกันจับได้ ทั้งสองจึงนัดแนะออกไปพบกันที่นอกวัดโดยไม่สนใจตำนานหลวงพี่ไร้หน้าที่หาตัวตายตัวแทนเลยแม้แต่น้อย
แล้วเจอกันที่ป่าท้ายวัดนะที่รัก เดี๋ยวผมจะออกไปก่อนเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต ได้จ้ะ
ก่อนไปตามนัดเอกก็กลับเข้ากุฏินำเครื่องสำอางที่แอบเอามาด้วยขึ้นมาเขียนหน้าทาปากและตบท้ายด้วยการฉีดพรมน้ำหอมกลิ่นเย้ายวนเพื่อหวังจะสร้างความประทับใจชนิดไม่รู้ลืมให้ชายที่ตนรักแต่งเสร็จเขาก็หยุดมองตัวเองในกระจกพับเล็กๆนั้นและส่งยิ้มเศร้าให้กับใบหน้าอันสะสวย
ทำถูกแล้วใช่ไหม เอกกี้
เมื่อแน่ใจว่าทางสะดวกแล้วเอกก็อาศัยจังหวะที่พระลูกวัดพักผ่อนกันอยู่แต่ในกุฏิรีบตรงไปยังป่าท้ายวัดทันที เดินลัดเลาะไปตามทิศทางที่นัดกันไว้ด้วยหัวใจที่ลุ้นระทึกและไม่นานเขาก็ได้พบกับเมธีที่ยืนหลบอยู่ตรงต้นยางใหญ่อีกฝ่ายมีท่าทีโล่งใจเมื่อเขาไปถึง
ตรงนี้ใกล้วัดเกินไป เราต้องเข้าไปลึกอีกหน่อย ได้สิ
เดินเข้าไปอีกไกลพอสมควรทั้งสองพระก็พบที่เหมาะเป็นลานดินราบเรียบใต้เงาต้นไม้ใหญ่
นี่แหละสวรรค์ของพวกเรา
แม้ป่าบริเวณนี้จะเงียบเชียบอย่างผิดสังเกตหากคนทั้งสองก็นอนพอดรักกันอย่างไม่สนใจอะไรอีกแล้ว
ที่ผ่านมาผมรู้ตัวว่าทำผิดไป แต่ว่าตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมขาดคุณไม่ได้ ใช่ เอกก็เหมือนกัน
และทั้งสองก็ต่างปลดเปลื้องจีวรออกเข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างเร่าร้อนหิวกระหายอย่างไม่อายผีสางเทวดา ในตอนนี้เสียงที่ทั้งสองได้ยินก็เป็นแค่เสียงลมหายใจที่ถี่กระชั้นกับเสียงครางกระเส่าของกันและกัน ทว่าระหว่างที่คนทั้งสองกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั่นเองร่างร่างหนึ่งที่ห่มตัวด้วยจีวรสีหม่นดำที่ยืนซ่อนตัวอยู่ในแนวไม้ทึบทะมึนก็ปรากฏตัวขึ้นเสียงเย็นๆเปล่งออกจากใบหน้าไร้เครื่องเข่าอย่างน่าประหลาด
หมดเวลาของพวกมึงแล้ว ไอ้พวกอลัชชี <laughs>
ใช่แล้วนี่คือหลวงพี่ไร้หน้าในตำนานของวัดป่าห้วงเวียงไพรแห่งนี้มันกำลังเดินทื่อไปตามเสียงที่ได้ยิน ตรงไปยังร่างเปลือยเปล่าของสองชายที่กำลังนอนกอดก่ายกันไปมาเสียงครางต่ำๆดังคลอออกมาเบาๆตามจังหวะที่ก้าวเดิน
เจอแล้ว เจอตัวตายตัวแทนแล้ว
ย้อนหลังไปเมื่อหลายสิบปีก่อนได้มีหนุ่มรูปงามคนหนึ่งถูกพ่อแม่บังคับให้มาบวชและจำพรรษาอยู่ที่นี่ซึ่งช่วงแรกพระรูปนี้ก็ปฏิบัติดีประพฤติชอบมาโดยตลอด ทว่าพอวันเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มปรับตัวได้ความปรารถนาเร้นลึกที่ซ่อนอยู่ก็ค่อยๆถูกแสดงออกมาในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลือกครองจีวรที่มีสีอ่อนสดกว่าปกติทั่วไปมีการผูกจัดจีวรเป็นแฟชั่นให้ดูยาวเหมือนชุดกระโปรง หรือไม่ก็มีการจับจีบให้ดูวิจิตรอลังการราวกับกำลังเข้างานประกวด ยามที่สะพายมีการจัดหาสีหวานแหววเป็นพิเศษเพื่อให้เป็นที่สะดุดตาบางค่ำคืนก็ลุกมาแต่งหน้าทาปากติดขนตาเป็นแผงอย่างกับนางละคร แต่ที่หนักที่สุดเห็นจะเป็นการแอบนัดหนุ่มๆไปเสพสมกันที่นอกวัดอยู่เป็นประจำอย่างไม่เกรงกลัวบาปกรรม พระในวัดรับรู้เรื่องนี้ก็ทำได้แค่ว่ากล่าวตักเตือนไม่กล้าจะทำอะไรที่มากกว่านี้เนื่องด้วยพ่อแม่ของพระเป็นถึงคนใหญ่คนโตและมากบารมีคนหนึ่งในภาคอีสาน กระทั่งวันหนึ่งชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าได้พบเข้ากับศพพระหนุ่มรูปนี้ถูกแทงตายที่บริเวณป่าท้ายวัด ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าใครเป็นคนทำและลงมือด้วยเหตุผลอะไรแต่ก็เป็นที่ซุบซิบกันในหมู่พระด้วยกันว่าน่าจะเป็นฝีมือของหนึ่งในคู่ขาของพระรูปนี้นั่นเอง หลังจากมรณภาพไปแล้วดวงวิญญาณของพระอลัชชีรูปนี้ก็ถูกอำนาจของเจ้าป่าเจ้าเขาและเทวดาอารักษ์ทั้งหลายในป่าผืนนี้สำแดงเดชให้กลายเป็น หลวงพี่ไร้หน้าต้องเดินวนเวียนติดอยู่ในป่าเพื่อชดใช้กรรมไปจนกว่าจะมีตัวตายตัวแทนตำนานเรื่องหลวงพี่ไร้หน้าอันน่าสะพรึงกลัวจึงเริ่มขึ้นณบัดนี้ เสียงฝีเท้าซวบสาบที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ทำให้เมธีนึกระแวงจนต้องหยุดกิจกรรมลงเงยหน้าเหลียวไปมอง ร่างล่างหนึ่งคล้องจีวรสีตุ่นยืนห่างอยู่ไม่ถึงวาพระตรงหน้าทำให้เขาสะดุ้งตกใจ ทว่าพอเงยหน้ามองสูงขึ้นไปกลับทำให้เขาต้องตกใจแทบสิ้นสติเลือดในกายเย็นเฉียบจับกันเป็นก้อนเหนียว เพราะใบหน้าอันขาวซีดเหมือนไม่มีเลือดของพระรูปนี้หาได้มีตาปากจมูกอย่างคนทั่วไป
พระ ผีไม่มีหน้า
เมธีหลุดอุทานออกมาอย่างตะกุกตะกักก่อนจะดีดตัวลุกขึ้นวิ่งหนีทว่าเขาก็ถูกพระเอกกี้คว้าตัวไว้แน่นจนดิ้นไม่หลุด
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะไอ้เอกต่างคนต่างหนีสิเว้ยจะมากอดกูทำไมเนี่ย แต่ว่าเรารักกันไม่ใช่เหรอที่รัก แต่มันใช่เวลาจะมารักกันที่ไหนกันเล่าผีมันจะฆ่าพวกเราสองคนอยู่แล้วนะไม่เห็นหรือไงโอ้ย
แต่ก่อนที่เมธีจะทันได้พูดจบประโยคสองมืออันแข็งแกร่งของหลวงพี่ไร้หน้าก็คว้าคอเมธีหักดังกรอบก่อนจะหันมาจัดการเอกต่อเป็นลายต่อไป เอกไม่ได้มีทีท่าขัดขืนหรือดิ้นรนหนีเขาหลับตานิ่งพร้อมรับชะตากรรม ความจริงแล้วมันเป็นแผนการของเอกมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่เขารู้ว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ที่วัดป่าห้วยเวียงไพรแห่งนี้เขาจึงให้เพื่อนแอบส่งข่าวให้กับเมธีรู้เมธีที่กำลังถังแตกและต้องการกลับมาเป็นปลิงสูบเงินเขาเหมือนครั้งแรกจึงติดกับในทันทีถึงขนาดยอมโกนหัวบวชมาอยู่วัดห่างไกลความเจริญ โดยไม่ล่วงรู้เลยว่าตัวเองจะต้องมากลายเป็นตัวตายตัวแทนเป็นหลวงพี่ไร้หน้าเดินวนเวียนอยู่ในป่าจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรม
ต่อไปนี้ที่รักจะหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะ <laughs>